และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับไปกันต่อนะฮะสำหรับโผผู้เข้าชิงนะฮะในรางวัลประเภทรางวัลยอดเยี่ยมนั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคำร้องทำนองและก็เพลงสร้างสรรค์นั่นเองฮะมีใครเข้าชิงกันบ้างติดตามกันเลยครับสาขาสร้างสรรค์นะฮะรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยดุยเชียงรำพจน์สุวรรณพันธ์ featuring แมนมณีวันแจ็คลูกอีสานเกษมคมสันนิวพงศกร สาขาคำร้องและก็ทำนองนะฮะรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยเพลงเสาหลักของบ้านแรงงานของนายนักร้องเบียร์พร้อมพงษ์เพลงประตูบานเก่านักร้องไม้เมืองเพลงผู้เฒ่าแนมทางดุยเชียงรำเพลงวัคซีนชีวิตพจน์สุวรรณพันธ์ featuring แมนมณีวันและเพลงฮอดกำหนดได้ทดแทนผู้ขับร้องแนนบุรีรัมย์ สำหรับสาขาเรียบเรียงนะครับรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยดวงใจอสูรนุ่มนิ่มชาลิสารจนาเอ่ยจิ๋วสกุลชัยพระอภัยมณีวงบิ๊กอัพพรเหนือทองปวลีพรพิมลและ work ก็คบไม่ work ก็จบไปมีนตราอินทิรา ซึ่งแฟนๆนั้นนะฮะก็สามารถร่วมลุ้นกันได้นะครับผมกับกิจกรรมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับสามารถรับชมกันได้ผ่านทางออนไลน์ด้วยนะฮะวันนี้ก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยครับผมกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ